สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ในช่อง ช่องใหม่ของผมนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูไก่หนุ่มๆเลยนะครับ ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ กำลังสวยๆแล้วครับตัวนี้ ก็แต่ละตัวแต่ละตัวก็กำลังเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นวัยรุ่น ก็นี่ก็เป็นไก่ชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันคนละแม่นะครับ มีคนในคอกนี้มีอยู่สองสามแม่มันปนกันนะครับ แต่แต่มันเกิดพร้อมๆกันนะครับไล่ๆกันไม่กี่วันนะครับ เพราะว่ามันหย่าแม่แล้วก็มันก็มารวมตัวกันอยู่ด้วยกันตั้งแต่ประมาณสักสามสี่เดือนนะครับ ลูกไก่ของผมนี่เป็นลูกไก่ใช้พ่อไก่ตัวเดียวนะครับ แต่อาจจะมีหลายแม่นะครับ แต่แต่ละตัวก็ ไปคนละสไตล์นะครับ แต่ว่าก็สไตล์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ อีกตัวหนึ่งอาจจะ เข้าปีกดีนะครับ มัดดีนะครับ ส่วนบางตัวก็ใช้ จิกบาร์ดีนะครับ ตีตัวดีนะครับ เข้าไก่เร็วนะครับ ส่วนอีกแม่หนึ่งก็อาจจะเป็นแม่ที่ ชั้นเชิงดีนะครับ แต่ช้านะครับ เบอร์แข้งอาจจะหนักนะครับ ตีเข้าข้อหัวประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลายหลายแม่นะครับ มันก็ออกไป แต่ส่วนมากมันก็เป็นปลาก๋อยนะครับ ปลาก๋อยบวกเชิงนะครับ มันก็ออกไปคนละสไตล์นิดๆนะครับ อาจจะมีลูกเก่งลูกชอบก็มีแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ลูกไก่ชุดนี้ก็ ยังไม่เคยเห็นฟอร์มแบบเต็มๆนะครับ เพิ่งเอ่อเคยเห็นแค่มัน นั่นกันเองตอนที่ตอนยังเล็กอยู่นะครับ ตอนที่แบบห้าหกเดือนนะครับ แต่ว่าที่จะ เอาไป จริงๆจังๆครับยังเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เข้ากำลังกำลังเข้าวัยหนุ่มเต็มเต็มตัวแล้วครับ ก็ ยังมีอีกอีกนะครับ ยังมีชุดนี้ก็ยังมีอีกสองตัวนะครับ สองถึงสามตัวนะครับ ไปในเป็นเที่ยวที่อื่นนะครับ บางตัวก็แยกออกไปมั่งครับ ดูลักษณะสีสันนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ ในชุดนี้มันมีทั้งหมดสิบเอ็ดสิบสองตัวนะครับ เพราะว่ามันแม่ไก่ แม่ไก่กี่ตัวสอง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 แม่นะครับ ตอนที่มันลงลงจากรังมาก็ ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าช่วงที่แม่ไก่ เอ่อยาลูกนะครับ มันก็เที่ยวอยู่ด้วยกันเลยครับตั้งแต่สักสามเดือนได้นะครับ เที่ยวด้วยกันนอนอยู่ที่เดียวกันก็เวลา เวลาไปหากินก็ไปหาชุดเดียวกันนี่นะครับ มันก็ไม่ไม่เอมันก็ไม่ได้ไม่ได้เกเรกันนะครับ ตัวนี้จะอายุมากกว่าเขาหน่อยนึงนะครับ ที่หันหน้ามานะฮะ ตัวนี้คนละแม่นะครับแม่ตัวนี้เป็นแม่ไก่เชิงครับแม่ไก่เชิง แต่ว่าเชิงไม่เยอะนะครับ เชิงไม่เยอะ เป็นแม่ไก่ตีข้อหัวนะครับ เอ่อผมเอามาจากเอ่อ จากที่อื่นนะครับ ปกติที่บ้านผมก็จะมีแม่ไก่ที่เป็นปลาก๋อยเลยนะครับ นี่พ่อไก่นะครับพ่อไก่เดินเข้าร่วมเฟรมนะครับ แต่ละตัวนี่สีสันออกไปทางพ่อไก่หมดนะครับ อันนี้ไก่นี่น้องเล็กครับน้องเล็ก ครับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วตัวนู้นจะใหญ่กว่านะครับตัวนู้นจะมีอีกตัวนึงครับหน้าตาเหมือนเหมือนกันนะครับที่ผมบอกว่าเป็นแม่ไก่ เชิงตีข้อหัวนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นฟอร์มแบบเต็มๆนะครับ ส่วนแม่ไอ้แม่ไก่นี้ก็เป็นแม่ไก่ที่เป็นออกเหมือนปลาก๋อยหน่อยครับชั้นเชิงดีครับ เอ่อจิกบาตีตัวนะครับ นี่พ่อไก่ครับ ขนขนขนหายไปหมดแล้วนะครับขน ขนหางนะครับ จะเข้าสามปีแล้วครับตัวนี้ครับ ดูครับ ดูต่อยาวๆครับ ตอนนี้ก็ขึ้นต้นไม้นอนไม่ไหวแล้วนะครับ วันนั้นนอนต้นไม้ ผมกลับมาเห็นพอดีครับเอ็นไปเอ็นมาตกครับแต่ดีว่ามันนอนไม่สูงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องพาไปจับนอนอยู่ในห้องน้ำนะครับ เอากระสอบปูรองให้มันนอนนะครับ เพราะว่ากว่าจะบินขึ้นต้นไม้นะครับมันนอนต้นมะม่วงครับ กว่าจะนอนขึ้นต้นไม้ครับ ขึ้นลำบากแล้วครับตัวหนักครับตัวมันใหญ่นะครับน้ำหนักมันเยอะครับ ตัวแน่นเลยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปแล้ว วันนั้นที่ผมเห็นนะครับ มัน ตัวเอ็นไปเอ็นมานะครับ พักเดียวตกครับ ตกลงดีว่าหันหงายหลังตกนะครับไปนะครับ นั่นถ้าว่าเอาหน้าทิ่มไปนั่นดีไม่ดีคออาจจะหักนะครับ ดีว่ามันหงายหลังลงไปเลยตกไปแล้วก็ไม่สูงนะครับ มันไม่สูง ลงตังอักเลยครับ แต่วันนั้นผมก็เลยจับไปนอนในห้องน้ำครับ เราก็สอบปูนะครับ เดิน เดินก็เดินจนเดินแทบจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่วิ่ง ไม่ค่อยวิ่งไล่ไล่กวดตัวไหนแล้วครับ นอกจากว่าอยู่ใกล้ๆนะวิ่งครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆนี่ไม่วิ่งนะครับ อ้วนอ้วนเกินครับ กินเก่งครับ กินทั้งข้าวกินทั้งอาหารกินนะครับกินทั้งข้าวโพดครับ ตัวนี้พ่อไก่ผมก็ เป็นพ่อไก่ที่ ผมก็ขอเพื่อนเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีว่าปีที่แล้วผมว่าอยากจะเลี้ยงไก่นะครับ พอดีเพื่อนก็เลยให้พ่อไก่มานะครับพ่อไก่ตัวนี้มันตอนที่เอามานั้น เพื่อนผมมันไม่มีที่ลงอยู่แล้วครับ มันเขาเรียกว่าอะไรตัวนั้นมันไม่สมบูรณ์นะครับตัวนั้นเขาว่าจะเลี้ยงเขาว่าจะเลี้ยงชนอีกสักอีกสักไฟสองอีกสักไฟสองไฟนะครับ พอดีว่า มันไม่สมบูรณ์นะครับ ข้าวมันไม่ค่อยกินนะครับข้าวโพดมันมันไม่ค่อยกินนะครับ พอดีเพื่อนก็เลยหาที่ปล่อยนะครับปล่อยเพื่อให้กินหญ้านะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับเพื่อรักษาตัวเองนะครับ พอดีช่วงจังหวะเหมาะที่ผม ว่าจะหาพ่อไก่มา ผสมพันธุ์ เพื่อมาเพาะไก่นะครับเอาไว้เลี้ยงนะครับเอาไว้เลี้ยงเลี้ยง เอาไว้เลี้ยงลูกไก่นะครับ ก็เลยมาอยู่กับผมนี่นะครับ จากนั้นมาแม่ไก่ผมก็ เอ่อขอเขามานะครับขอเขามาอยู่สองสามตัวนะครับแล้วเขาก็ให้มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแม่ที่ผมนำเข้ามาเองนะครับ อยู่สองตัวนะครับ อีกแม่หนึ่งก็เป็นแม่ที่ตีไก่เชิงที่ตีข้อหัวนะครับ ส่วนอีกแม่หนึ่งเป็นปลาก๋อย เป็นปลาก๋อยนะครับ แต่แม่นั้นไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ทราบมันเป็นอะไรนะครับมันก็ ไข่ไม่กี่ฟองนะครับ ส่วนแม่นี้ก็ที่ผมบอกก็ผสมกันมาก็ได้ลูกมาสองสามตัวนะครับ ก็ได้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวนึงครับ ไม่รู้มันไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็งั้นมีอยู่ประมาณสามสี่ตัวนะครับตอนแรกมีอยู่ห้าตัวครับพอจะโตมามันก็ เป็นไข้ไม่สบายมั่งครับ ก็ ตายลงสุดท้ายก็เหลืออยู่สามตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มันก็ไปหากินอยู่ทางอื่นนะครับ หน้าตาลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วครับ หรือว่าสักแปดเดือนนะครับ จะลองเอาไป ดูว่าชั้นเชิงแบบไหนนะครับ อย่างนี้มันจะเป็นไปตามที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับ พอไก่ไก่นุ่มๆอ่าพวกนี้ผมไม่เคยเห็นแบบเต็มๆนะครับ เป็นไก่หนุ่มวัดดวงจริงๆนะครับ ก็มีมีมั่งนะครับที่มันนั่นกันเองนะครับ ที่บ้านนะครับ แต่ช่วงเวลาแป๊บๆห้านาทีสิบนาทีนะครับ ดูดูพ่อไก่นะครับ พ่อไก่ปากก่อยนะครับ เป็นลักษณะ ชั้นเชิงดีนะครับ ตัวนี้พ่อมันชั้นเชิงดีนะครับ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น เดี๋ยวผมไปถ่ายไอ้พี่น้องเจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับ รูปร่างผมชอบครับ สูงใหญ่ดีนะครับ สไตล์ไก่เชิงไก่ไทยเลยนะครับ ตัวนี้ รูปร่างนะครับ คอยาวหนังหนานะครับดูครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายอีกตัวหนึ่งครับที่ผมบอก เหมือนกันเลยครับ หน้าตารูปร่างโอ้โหนี่ครับตัวนี้ครับ หน้าตาเหมือนกันเดะแต่ตัวนี้หางยาวสวยนะครับ คนดูไม่เป็นก็รู้ว่าว่าเป็นไก่ไทยนะครับ ไก่เชิงไก่ถอยปากก่อยนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่เพิ่งเจ็ดเดือนเองนะครับ โอ้สีสันสวยงามนะครับ ผมเห็นแล้วยังทึ่งนะครับ ว่าเพิ่งเจ็ดเดือนตัวขนาดนี้ครับ หางเพิ่งจะยาวไม่ได้ทักได้ทักเดือนหนึ่งเองครับนี่ ครับ นี่ นี่ก็ผมก็ถ่าย ให้ดูคร่าวๆประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พูดผิดพูดไม่รู้ เรื่องมั่งอะไรมั่งก็ความรู้มีน้อยนะครับเพิ่งหัดเลี้ยงไก่นะครับ ก็ติชมกันได้ครับ รับคำติชมทุกทุกอย่างครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ